อาคารธนาคารชาร์เตอร์ และอาคารสถานีตำรวจตำบลตลาดใหญ่ บริเวณถนนภูเก็ต ซึ่งเป็นอาคารสองชั้น ทรงชิโนโปรตุกี ที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี สำหรับอาคารเก่าทั้งสอง นับเป็นอาคารประวัติศาสตร์ เนื่องจากเป็นธนาคารแห่งแรกที่ตั้งขึ้นในภูมิภาคนี้ ประมาณปี พ.ศ. สองสี่ห้าศูนย์ สมัยรัชกาลที่ห้า โดยดำริพระยารัชนานุสรณ์ประดิษฐ์ มหิศราภักดี เจ้าเมืองภูเก็ตที่มองเห็นการไกล ด้วยการพัฒนาระบบเศรษฐกิจการเงิน การธนาคารของเมืองภูเก็ต สู่ระบบสากลในการค้า แร่ดีบุก ยางพาราและสินค้าต่างๆไปยังต่างประเทศ ยังมีความเจริญ ความเจริญรุ่งเรืองเกิดแก่ในภูเก็ต สมัยนั้นเป็นอย่างยิ่ง และมีวัฒนธรรมต่างๆ อีกมากมาย